หาตุ อายะติง สังวะเรยะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัญจิตโทสัง อสัญจิตโทสัง ปมาทะโทสัง ขมะตุโน ภันเต อายะติง สังวะเรยะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมขอขมาต่อสถานที่เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษา ณ อาณาบริเวณแห่งนี้ วันนี้ข้าพเจ้าจะทำพิธีประกอบดวงตาพญานาค ประกอบดวงตาพญานาคนะครับ ขอให้เทพเจ้าเหล่าเทวาจงรับรู้ในการกระทำในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพระพุทธเจ้าพระรัตนตรัย
นะทรงฟ้า โมทรงดิน พุทธทรงศีล ทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศ พุทธังแคล้วคลาด ธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพาลวินาศสันติ นาการโร กุกุสันโธ สิโรมัสเย โมกาโร โกนาคมเนโน นานาจิตเต พุทธกาโร กัสสโป พุทโธ จะ ทเวเนเต ทากาโร สีสักยมุนี โคตัมโม ยะกันเน ยะกาโร อริยเมตโย สิวหาทิเต ปัญจพุทธานะมามิหัง สาธุ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธัมมบูชา มหาปัญโญ สังฆบูชา มหาโภคาทิวโห อิมังมหนบุพพัง สิงคลัง อัคคีทานัง ปฏิปัง พุทธัสสะปูเสมะ ธัมมัสสะปูเสมะ สังฆัสสะปูเสมะ อิมินา สกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ ลำดับต่อไปไหว้พระพร้อมๆ กันก่อนนะครับ เพื่อเป็นเกิดเป็นสิริมงคลนะครับ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ ลำดับต่อไปตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประดิษฐานเหนือศีรษะของข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอนอบน้อมแด่พระธรรมซึ่งเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ผู้ดำรงพระศาสนา ผู้ประพฤติดีปฏิบัติชอบทุกๆ พระองค์ ขอนอบน้อมแด่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆ พระองค์ด้วยเสียงเกล้า ด้วยเดชานุภาพแห่งองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ไม่ว่าเราจะทำภารกิจใดๆ ก็ตาม ก็ขอน้อมอัญเชิญองค์พระมหาบุรุษผู้ทรงคุณอันประเสริฐนี้ ได้มาอภิบาลให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้อยู่ในท่ามกลางพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ ให้ปราศจากเสียซึ่งอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าได้ทำภารกิจในครั้งนี้ ให้สำเร็จลุล่วงไปโดยสวัสดิภาพเป็นนิรันดรทุกๆ ประการเทอญ สำหรับวันนี้เป็นการประกอบพิธีเข้าดวงตาพญานาคเนาะ เนาะ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Sādhu. Bhonto devā saṅghāyo. ข้าแต่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการแด่ครูบาอาจารย์ผู้เรืองเวท อันสุริกรขึ้นเหนือเขตสดุดี แม่พระธรณีทุกทิศา และพระบรมกษัตราขัตติยราชผู้เกรียงไกร ทั้งท้าวไทยเทเวศผู้เรืองฤทธิ์ ซึ่งสิงสถิตอยู่ในชั้นกามาวจรสวรรค์ อยู่ในภพอันบรรเจิดเลิศฤทธิ์ เทพยเจ้าที่สิงสถิตอยู่ขุนคีรีโขดเขิน แนวเนินนอนหลังหิมพานต์และยอดเขา Antalikkhe vimāne อีกเทพยเจ้าที่เนืองแน่นอยู่ในอากาศ อยู่ในรัตนวิมานมาศอำไพทอง อยู่ในพิชัยราชรถรองและเรือนหลวง Ca gāme เทพยเจ้าที่สิงสถิตอยู่ในบ้านน้อยและเรือนใหญ่ สิงสถิตอยู่ตามต้นไม้ไพรพฤกษา และอาศัยอยู่ตามหลังคาแห่งเรือนไร่และโรงนา Bhummā ca เทพยเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ซึ่งสิงสถิตอยู่ทั่วภูมิ อยู่ในห้วงแห่งเหวราชเทวน อีกทั้งคนธรรพ์ครุฑนาคนาคามหาศาล จงมาช่วยอภิบาลละแวดระวังภัยพิบัติเหล่าปวงชน อีกทั้งฤาษีผู้มีมนต์ทุกแห่งหนทั่วโลกา ผู้มีฤทธาตประเดช อยู่ในขอบเขตสยามรัฐศรีมหาอาณาจักร สาธโว เม สุณันตุ ข้าแต่ทวยเทพยดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวง จงล่วงรู้ทิพยโสต จงได้โปรดสดับอรรถธรรมอันล้ำเลิศ ธัมมัสสวนกาโร พระธรรมอันประเสริฐของพระพุทธองค์ในโลกนี้เทอญ สั่นกระดิ่ง สี วันนี้เป็นวันดี วันดิถีราชาโชค ดาวจันทร์โยกสถิต ณ ราศีเมษ ได้ตำแหน่งพิเศษมหาจักขุและอุจจาวิราช งามเลิศประเสริฐยิ่ง แม้จะประกอบการงานทุกสิ่งล้วนเป็นมหามงคล ฉะนั้นจึงขออาราธนาเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายจงรีบจรดลทุกทิศา มาอนุโมทนาสาธุการ มาเป็นสักขีพยาน มาเป็นประธานในพิธี สำหรับวันนี้จะเป็นการประกอบพิธีดวงตาพญานาคให้เข้าสู่ที่เพื่อเป็นสิริมงคลในวันนี้ จึงได้มีคณะสงฆ์พร้อม